เคยมีจักรวรรดิหนึ่งที่โลกจารึกไว้ว่าเป็นหายนะครั้งใหญ่เลยนะครับ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยจักรวรรดิเดียวกันนี้แหละ กลับเป็นพลังที่เชื่อมโลกทั้งใบเข้าด้วยกัน อย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนเลย เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกความจริงที่มันซับซ้อนของจักรวรรดิมองโกกัน คือพอพูดชื่อมองโกขึ้นมาเนี่ย ภาพในหัวของคนส่วนใหญ่ก็คงจะเหมือนเหมือนกันใช่ไหมครับ กองทัพม้าที่แบบไม่มีใครหยุดได้ บุกทำลายล้างทุกอย่างที่ขวางหน้า เผาเมืองจนวอดวาย คือมันเป็นเหมือนฝันร้ายที่โลกจดจำไม่เคยลืมเลยจริง ๆ แต่ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นล่ะ จะเป็นไปได้ไหมว่าเบื้องหลังความโหดเหี้ยมทั้งหมดเนี่ยมันมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าซ่อนอยู่ หรือว่าการทำลายล้างทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ก้าวแรกของการสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมา นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่จะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อพวกเขาไปเลย โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดของพายุลูกนี้กันเลยดีกว่า คือก่อนที่โลกจะได้ยินชื่อเจงกิสข่านเนี่ยนะครับ ไอ้ทุ่งหญ้าสเตปอันกว้างใหญ่ไพศาลบ้านของพวกเขาเนี่ย มันมีสภาพเป็นยังไงกันแน่ ลองนึกภาพตามนะครับ ดินแดนที่ไม่มีใครเป็นใหญ่ แต่ละเผ่าก็รบกันเอง แย่งชิงทรัพยากรกันไปมา คือความขัดแย้งนี่มันเป็นเรื่องปกติเหมือนการหายใจเลยครับ เป็นดินแดนที่แบบแตกแยกวุ่นวายสุดๆ ไม่มีคำว่าเป็นปึกแผ่นอยู่ในหัวเลยแม้แต่นิดเดียว และรู้ไหมครับว่าอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของมองโกในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ดาบ ไม่ใช่ธนู แต่เป็นสงครามจิตวิทยาครับ คือพวกเขาจะสร้างชื่อเสียงด้านความโหดเหี้ยม แล้วก็ปล่อยข่าวลือออกไปก่อนเลย มันเหมือนกับยิงลูกธนูอาบยาพิษนั่นแหละครับ ที่มันไปทำลายขวัญกำลังใจของศัตรูจนพังไม่มีชิ้นดี ก่อนที่ทัพจริงจะไปถึงซะอีก แล้วจากชนเผ่าที่ตีกันเองไม่เลิกเนี่ย มันกลายมาเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกได้ยังไงกัน จุดเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ที่คนคนเดียว คนที่ไม่ได้เป็นแค่นักรบ แต่เป็นสถาปนิกทางสังคมเลยทีเดียว นี่คือสูตรสำเร็จ สาม ข้อของเจงกิสข่านเลยครับ ข้อแรกเลยนะ ทลายระบบเส้นสายเก่าๆ ทิ้งให้หมด ใครเก่งจริงคนนั้นได้ดีไป สอง. สร้างกฎหมายกลางขึ้นมาที่เรียกว่ายาซ่า ทุกคนต้องอยู่ใต้กฎหมายเดียวกัน ไม่สำคัญว่าจะมาจากเผ่าไหน และ สาม. คือการใช้ความกลัวเป็นเครื่องมืออย่างฉลาดสุดๆ นี่คือการหลอมรวมคนด้วยวิสัยทัศน์และกฎเกณฑ์นะครับ ไม่ใช่แค่ใช้กำลังอย่างเดียว และนี่คือจุดที่ผมว่ามันน่าทึ่งที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ เพราะว่าหลังจากพายุสงครามที่มันโหดร้ายสุดๆ ผ่านไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมากลับกลายเป็นยุคแห่งสันติภาพครับ ใช่แล้วครับ สันติภาพและการเชื่อมต่อกันในระดับที่แบบไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์โลกเลย นักประวัติศาสตร์เขาเรียกยุคนี้ว่า Pax Mongolica ครับ หรือถ้าแปลตรงๆก็คือสันติภาพมองโกนั่นแหละ มันคือช่วงเวลาที่ดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยนะ ถูกปกครองด้วยอำนาจเดียว ซึ่งผลที่ตามมาก็คือเสถียรภาพและการค้าที่ปลอดภัยใหญ่ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย ไอ้คำพูดนี้เนี่ยฟังดูอาจจะเหมือนพูดเกินจริงไปหน่อยใช่ไหมครับ แต่มันสะท้อนภาพความปลอดภัยบนเส้นทางการค้า อย่างเช่น เส้นทางสายไหม ได้แบบชัดเจนที่สุดแล้วจริงๆ ความสงบเรียบร้อยภายใต้กฎของมองโกนะครับ มันเข้มแข็งมาก จนกลายเป็นตำนานเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้เลย แล้วคำถามคือ ในดินแดนที่มันใหญ่โตขนาดนั้นน่ะ เขาควบคุมและสื่อสารกันได้ยังไงคำตอบก็คือ ระบบยามครับ ให้ลองนึกภาพเครือข่ายสถานีม้าเร็วที่กระจายอยู่ทั่วจักรวรรดิเลยนะ มีม้าสดใหม่ มีคนขี่พร้อมตลอดเวลา มันทำให้ข่าวสารจากเมืองหลวงเนี่ยไปถึงชายแดนได้ในเวลาแค่ไม่กี่วันเอง โห ไม่ต่างอะไรจากอินเทอร์เน็ตในยุคโบราณเลยนะครับ ที่มันย่อโลกทั้งใบให้เล็กลง พอเส้นทางมันปลอดภัยแล้วเนี่ยทีนี้แหละครับ การแลกเปลี่ยนความรู้ก็เฟื่องฟูสุดๆ ไปเลย อย่างที่เห็นในสไลด์นี่เลยนะครับ โลกมันเชื่อมถึงกันจริง ๆ เทคโนโลยีดินปืนเดินทางจากจีนไปยุโรป หมอจากเปอร์เซียไปทำงานในจีน คือผู้คนความรู้เดินทางข้ามทวีปกันแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ไอ้กำแพงที่เคยกั้นอารยธรรมต่างๆ มาเป็นพันๆปีนะ มันพังทลายลงในยุคนี้เอง แต่ถึงจะดูเหมือนไม่มีใครหยุดได้ จักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่นี้ก็มีวันต้องเจอกับกำแพงที่ข้ามไม่ผ่านเหมือนกัน แล้วคำถามก็คือ อะไรล่ะที่สามารถหยุดยั้งกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกได้ พลังที่หยุดมองโกลได้เนี่ยหลักๆมาจาก สอง ทางครับ ทางแรกเลยคือ พลังของธรรมชาติ อันนี้ควบคุมไม่ได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นพายุคามิคาเซหรือที่แปลว่าวายุเทพ ที่ถล่มกองเรือที่ญี่ปุ่น หรือจะเป็นป่าทึบกับโรคระบาดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทางที่ สอง ก็คือกำแพงของมนุษย์ด้วยกันเองนี่แหละครับ ที่สมรภูมิอันยาลุตกองทัพมัมลุกของอียิปต์ได้ทำให้โลกเห็นเป็นครั้งแรกเลยว่า เฮ้ย กองทัพมองโกลก็แพ้เป็นเหมือนกัน แต่ ถึงจะมีศัตรูจากภายนอก สิ่งนั้นก็ยังไม่ใช่สิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับพวกเขานะครับ แล้วอะไรกันละ่ะ คือศัตรูตัวจริง ที่มันร้ายกาจจนทำลายจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่นี้ลงจากข้างใน คำตอบก็คือ สนิมที่เกิดจากเนื้อในนั่นเองครับ ความขัดแย้งเรื่องการสืบทอดอำนาจ ความบาดหมางกันเองของลูกๆและหลานเจงกิสข่านนี่แหละ ที่มันค่อยๆ กัดกิน ความแข็งแกร่งของจักรวาลจนผุพังจากข้างในก็เหมือนกับงูกินหางนั่นแหละครับ ที่ค่อยๆทำลายตัวเองลงไปช้าๆ ทีนี้พอพายุลูกนี้มันสงบลงแล้ว เราจะมองมรดกที่จักรวรรดิมองโกลทิ้งไว้ให้โลกใบนี้อย่างไงดี ว่าพวกเขาเป็นผู้ทำลายอารยธรรม หรือเป็นผู้สร้างโลกที่เชื่อมถึงกัน สไลด์นี้สรุปหัวใจของเรื่องทั้งหมดได้ดีมากๆเลยครับ คือจากภาพจำเก่าๆที่เรามองว่าพวกเขาคือหายนะ แต่นักประวัติศาสตร์ยุคใหม่ๆเนี่ยเริ่มมองเห็นอีกด้านหนึ่ง ว่าพวกเขาคือคนที่มาทลายกำแพงเก่า เพื่อสร้างสะพานเชื่อมโลกใบใหม่ขึ้นมา เป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาให้โลกเข้าสู่ยุคแห่งการเชื่อมต่อ หรือที่เรียกว่าโลกาภิวัตน์ในยุคแรก ๆ นั่นเองครับ และที่มันน่าสนใจไปกว่านั้นอีกก็คือ ขนาดตอนที่จักรวรรดิล่มสลายไปแล้วเนี่ยยังส่งผลกระทบมหาศาลเลยนะครับ เพราะการเชื่อมต่อที่พวกเขาสร้างเอาไว้ มันได้นำพาความรู้และเทคโนโลยีไปถึงยุโรป และแรงกระเพื่อมจากการล่มสลายครั้งนั้นแหละครับ ที่กลายเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จุดประกายให้เกิดยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Renaissance ขึ้นมา สุดท้ายแล้วคำถามมันก็ยังคงอยู่ ว่าเราควรจะจดจำพวกเขาในฐานะอะไรดี ระหว่างผู้ทำลายกับผู้สร้าง จักรวรรดิที่ทำลายล้างเพื่อสร้างโลกที่เชื่อมถึงกัน มันเป็นมรดกที่ซับซ้อนจริง ๆ ครับ และก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อไป ว่าประวัติศาสตร์ จะพิพากษาพวกเขายังไงกันแน่